ได้เสี้ยงกาศาลาสักบาท แต่ว่ามันช่วยหมด เดี๋ยวนัด แซม เขาเอานี่ไปเต็งเจียกอะ แล้วก็มันจะไปฮู้เดนหยัง เดี๋ยวยกออกเจียกมันลอย
ท่านอธิบายได้ก่อ ได้อยู่ก่า
อุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถแบบล้านนาที่อยู่คู่กับชุมชนตำบลบ้านถ้ำมากว่า 500 กว่าปี แล้วก็อุโบสถหลังนี้เนี่ยเป็นอุโบสถแบบมหาอุด คือมีทางเข้าและทางออกทางเดียว ไม่มีหน้าต่าง แล้วก็ได้ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจโดยแกะสลักหินทราย เป็นองค์ประธานอยู่ในอุโบสถหลังนี้ด้วย อุโบสถหลังนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดบ้านถ้ำร้าง ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นวัดเก่าวัดร้างมา อย่างที่บอกว่าอายุโบสถ์ 500 กว่าปี ก็มาช่วงก่อนที่ชุมชนตำบลบ้านถ้ำจะมาก่อตั้งเป็นชุมชนในรุ่นปัจจุบันเนาะ ซึ่งตามประวัติศาสตร์ที่ได้ค้นมาคือเมื่อปี 2454 ครูบายาสมุทรกับหลวงพ่อครูบากาวิละเนี่ย พร้อมกับชาวบ้านก็เลยพากันมาบูรณะโบสถ์หลังนี้ให้พระสงฆ์ได้มาลงพระอุโบสถ แล้วก็ประกอบศาสนพิธี ตอนนี้ก็ตั้งแต่บูรณะครั้งนั้นจนถึงตอนนี้ก็ 112 ปีพอดี